จุ๊มเหม่ง ถามอะไรหน่อยสิ
ว่ามา
จุ๊มเคยมีวันแย่ๆไหม
ไม่มีนะ มีแต่วันดีๆกับวันดีมาก
แล้วมันต่างกันยังไง
วันดีๆก็กินอาหารที่แป้นทำให้ไง ส่วนวันที่ดีมาก ก็ได้กินหมูกระทะไง แค่คิดก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรียกโรบินฮูดสั่งอาหารมาให้ เจไดเอาร้านไหนดีครับ
อะไรก็ได้
ใจดีเอาอะไร
เนื้อไก่สองโล
โอเค พี่โรบินฮูดมาส่งของแล้ว
อ้าวพี่เตยมากินด้วยเหรอ
และ
จุ้มเหม่งจะอิ่มไหมเนี่ย
โห มีตั้งเยอะ
You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles.
พี่ๆอยากฟังเสียงความสุขจุ๊มเหม่งไหมอ่ะ ตั้งใจฟังด้วยนะ
โอ้โห จุ๊มเหม่งน่ากลัวมากเลย หุย
อยากมีวันดีๆ สั่งมื้อดีๆ ได้ที่โรบินฮูดครับ